สวัสดีครับ สาวกบางแว คนใต้สองภาษา วันนี้จะนำ เกร็ด ให้เกร็ดความรู้ เรื่องไก่หน่อยนึงไม่รู้ว่า ใช่หรือไม่นะ แต่ว่าที่เขาพูดที่เขาบอกคนแก่ๆคนโบราณเขาบอกว่า ล้างไก่ วิธีล้างไก่ เขาให้ล้างไก่เราไปต่อแล้ว ตั้งไก่ต่อปุ๊บไก่ป่าขันอยู่แต่มันเงียบทั้งที่ว่าไก่เราก็เคยได้เฉลยมาแล้ว ประมาณนี้ฮะเคยเก่งมาแต่ว่าไปตั้งปั๊บเงียบตั้งปั๊บเงียบตั้งปั๊บไม่เข้าไม่เข้าตีโต้แต่ไม่เข้าตีก็มี คนแก่บอกว่า ให้ล้างไก่ก่อนแล้วค่อยจับขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมจะ มาลองล้างตัวนี้ดูฮะล้างตัวโปรดของผมเนี่ยตัวผมเล่นอยู่เนี่ย มันมีอยู่สองกรณีนะฮะเรื่องที่ไก่ไม่ค่อยเข้าที่เขาบอกอาจารย์ที่ว่าคนโบราณบอกนะเดี๋ยวผมไปจับให้ดูนะ มาไอ้กล้องพบ วันนี้ใส่ผ้าถุงอะ แต่เช้าเลย เดี๋ยว โอ้ย ดิ้นดิ้นดิ้น อันดับแรกนะครับ วิธีล้างไก่ของที่เขาพูดที่เขาบอกนะฮะ คือเรา ต้องปลด เชือกขาออก แต่หลุดแล้วผมเปิดแล้วเมื่อกี้ ปลดเชือกขาออกครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ปล่อย สู่ดินประมาณสัก3 วัน 3-4 วันก็ได้แต่ว่าอย่าต่ำกว่า3 วัน ปล่อย อันดับ2ไก่ไม่เข้าเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรบ้านเราเขาเรียกวามัน ว่าอะไรเขาเรียกวาของมันนะภาษาใต้นะวาของมันคือแบบ อะไรของมันล่ะ บารมีของมันเหรอ หรือว่าความขลังความหมานของมันใช่ไหม วาคืออะไรเขาเรียกภาษากลาง วา บอกไม่ถูกเหมือนกันภาษากลางเนาะ แต่รู้กันว่าภาษาใต้วามดวาปะนั้น ภาษามาลายูก็ตัว ถ้าภาษากลางน่าจะเป็น ตัวคือแบบ ของขลังไอ้ไม่ใช่อ่ะมันเป็น บารมีหรือว่า ตะบะ หมดตะบะ ของมันหมด มันอยู่ที่ เราต้องเปิดหางนี้ดูฮะ ครับเราต้องเปิด ที่อุดของมันนะที่มี เนื้องอกออกมาเป็นตุ่มเล็กๆนะฮะนั่นแหละ ขนมันไม่มี ขนมันไม่มีบนนั้นอ่ะบนยอดมันอ่ะเล็กๆมันไม่มีขน คนโบราณบอกว่าต่อยังไงก็ไม่เข้า มาแต่ไม่เข้าโต้แต่ไม่ตี เขาว่าหมดตะบะ บ้านเราเรียกหมดว่า ภาษามาลายูก็ ตัว ตัวประมาณนั้น อันนี้ไก่ที่ผมตัด ซอยเล่นนะจริงซอยคอยาวดีฮะ หางอะไรดีหมดผมตัดให้เป็นไก่ใหม่ ไก่ ลูกไก่เหมือนกับลูกไก่ เพิ่มความหมาน เพิ่มความเร็วในการ เข้าตี ใครจะทำถ้าไม่เสียดายไก่ก็ทำนะถ้าไม่เสียดายไก่อย่าทำมันไม่สวยเลย แล้วก็เปิดตัดอันนี้ก็เล็มออก ตัด ขนแดงๆนี่เปิดให้มีขนสีน้ำเงินเยอะๆมันจะทะเลาะมันชวนทะเลาะกับขนนี้ ขนนี้จะชวนทะเลาะถ้าว่าขนนี้เยอะๆมันจะตีเร็ว แล้วก็ดูทรงแล้วเอ้ยบ่าวนี่เด็กนี่มาจากไหน ยังสู้มาถิ่นเราแบบนี้ ดูแล้วมันเป็นลูกเด็กอยู่เลยมึง โดนตบหัวสักทีนะเนี่ยในลักษณะเงี้ย ครูร้อยครูเพื่อนสนุกเลยฮะเด็กๆอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนอย่างว่า เด็กอ่อนคนแก่สู้ฮะ รุ่นเดียวกันไม่เอา <laughs> โอเคครับแล้วก็สองอย่าง ล้างวิธีล้างไก่คือ ถอดเชือกออกปล่อยเลยประมาณ 3-4 วันอย่าไม่เกินไม่ต่ำกว่า3 วันต้องปล่อย แล้วค่อยจับขึ้นมาใหม่ อันดับ2ขนอุดมัน ต้องมีขนประมาณมันต้องมีประมาณ 3-4 เส้นอ่ะปกติของมัน แต่ว่าพอนานๆเข้าเราเล่นไปเล่นไปเหลือจะเส้นเดียว อันนั้นทำให้การเข้าตีของเราช้าลงก็อาจจะเป็นได้ผมก็หาคำตอบยังไม่เจอนะครับ เรื่องนี้ ก็ลองดูว่า มันใช่หรือไม่ใช่ก็ลองดูว่า บางทีเราก็สังเกตเองนะว่าใช่ไม่ใช่ ผมเคยพาไปนะ ขนอุดมันไม่มีเลย ไม่ตอบไม่เถียงไม่มีไก่ป่าสักตัวหนึ่ง ตั้งยังไงก็ไม่มีทั้งที่ว่าไก่มันมีแต่มันไม่ตอบโต้มาเลย นั่นก็อาจเป็นไปได้นะที่ผมสังเกตแล้วก็ผมเป็นทดลองดู อย่างที่คนโบราณคนแก่เขาบอกมา ว่าถ้าว่าขนบนอกของมันไม่มีอ่ะ ไม่สู้ด้วยไม่ตอบไม่โต้ไม่อะไรไม่เงียบไปเลย นั่นก็มีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้แล้วก็ หลังจากที่เราเล่นเยอะๆเราพาไปต่อไม่รู้เราจับส่วนไหนของมัน ที่มัน ความหมานจะลดไป แล้วก็ เราจับบางทีที่ก็ห้ามจับก็คือ ปีกสามเส้นตรงนี้ก็ห้ามจับคิ้วก็ห้ามเล่น อะไรหางอะไรเขาไม่ให้เล่นยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนั้น มันมีก็สิ่งที่เขาห้ามบางทีเราไม่รู้ตัว เราก็ไปจับมั่งไปจับนู่นจับนี่ จับของมันที่มัน ที่เขาห้ามนะที่เขาไม่ให้จับของมันนะแต่เราไม่รู้ไงว่าเราจับตรงไหนมั่งก็คือวิธีการก็ง่ายๆครับ ปล่อยไปเลยไป ไอ้ต้องพบไป ไป ไป ไปเลย ไปเลยไปเล่นไป ไป ปล่อยไปเลยฮะ เราปล่อยไปประมาณ 3-4 วันครับเราค่อยตักขึ้นมาใหม่ บ้าเมียเลยทีนี้ ได้ลูกสักได้ลูกสักชุดก็ดี <laughs> ไปเลย โอเคนะครับไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะตีกันลูกไก่เปล่าลูกไก่ กำลังหัดขันอยู่เดี๋ยวก็ได้สักฉากสองฉากละ เราต้องเฝ้าดูให้ดีว่ามันจะตีกันไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายคลิปนะที่ว่าเคล็ดลับคนโบราณโบราณเขาพูดแบบ กันมาต่อๆกันมา แล้วก็มาลองพิสูจน์กันดูรู้ก็ไม่ใช่แปลกอะไรครับรู้ไว้ก่อน ดีไม่ดีถูกไม่ถูกค่อยว่ากัน บางทีก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันผมเองก็ใหม่ เพิ่งเล่นแค่3 ปี เพิ่งได้พัฒนาไก่มา พอนิดๆหน่อยๆฮะ ก็ยังไม่มีไก่เด็ดๆยังไม่มีไก่ที่ว่าพิเศษพิเศษแบบเยอะๆก็ลองพัฒนาดูว่าพ่อนี้กับแม่นี้เข้าไม่เข้า แต่ว่าผมได้มาชุดนี้ก็รู้แล้วว่าแม่ตัวไหนพ่อตัวไหนผมรู้แล้ว ทีนี้เราก็พัฒนาต่อไป ชุดสาย มาเลเซียกับสายนาราธิวาสตัวพ่อตัวผู้นาราธิวาสแม่ตัวเมียมาเลเซีย ก็ ก้านแดง แม่สายก้านแดงแล้วก็เดือยคลอน ที่ผมได้มา แล้วก็พ่อนราธิวาสนี่ก็พ่อพันธุ์ไม่ค่อยเท่าไหร่ให้ได้เฉลย3ตัวขึ้นไปก็เป็น เขาเรียกว่าเข้าชาติไก่ต่อ ให้ได้เฉลย3ตัวขึ้นไปก็โอเคแล้ว ทำพ่อพันธุ์ได้ถ้าว่ายังไม่ได้เฉลยมา ก็ยังไม่เข้าชาติของมัน ก็อาจทำได้แต่ว่ามัน หวังผลก็กลัวแบบ 50-50 ประมาณนี้ครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง วิธีการหาไก่ ที่หายากและก็ของมันอะ ตามตัวตามขนตามตัวของมันว่ามีอะไรบ้างของของมันของดีของมันในตัวของมันที่ว่าทำให้ไก่เรามี ได้ กำขากลับบ้าน ต้องมีของดีของมันข้อพิเศษ ลักษณะพิเศษของมันต้องมี อะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรับชมนะฮะติดตามด้วยครับบางแวคนใต้2ภาษาครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ